สวัสดีครับ ถิ่นอีสานสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ถิ่นอีสานจะมากินหมกหน่อไม้พี่น้อง นี่ หมกหน่อไม้บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา กินจั่งใดก็แซ่บพี่น้อง มา เฮ็ดแล้วใหม่ๆ พี่น้อง โอ้ กับลูกโดดพี่น้อง ห่วย คือหยิบยากแท้ฮะเนี่ย ใส่ข้าวเบือหลายโพดบ่ นี่พี่น้อง เหนียวตุ้ยๆ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน กินกับผักแว่นพี่น้อง จั่งเข้ากัน พี่น้อง ใส่ข้าวเบือหลายพี่น้อง เหนียวอุ้ยตุ้ยเลย ปล่อยมันเย็นจักคราวพี่น้อง คันฮ้อนหยิบบ่ไหว ฮ้อน แซ่บดีตัวละพี่น้อง มันเดี๋ยว มันจะหอมกลิ่นปลาแดกขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ คนเนาะ เนาะ คำใหญ่ๆ เลย นี่ แล้วก็ตามด้วยผักแว่นพี่น้อง แซ่บดีพี่น้อง ผักแว่นก็อ่อนๆ พอดี ของเขาพี่น้อง อาหารบ้านเฮา จะได้ก็แซ่บ ผมก็ถืกเลี้ยงมาใหญ่ย้อนแกงหน่อไม้หมกหน่อไม้ล่ะพี่น้อง เฒ่าพ่อแม่ พ่อกับแม่มาเลี้ยงมากับใหญ่ย้อนหมกหน่อไม้ล่ะพี่น้องเอ้ย เคยกินแต่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ น้อง ใส่ข้าวเบือหลายโพด มันเหนียวแฮง มันเหนียวแฮงก็บ่ยากพี่น้อง กะบ่วงสวดมันติล่ะ ผักแว่นบาดพี่น้อง โอ้ เข้ากันดีคักเลยพี่น้องเด้อ ที่เป็นของคู่กันคักเนาะพี่น้องเนาะ คุยยาก เฮาก็ซดเลยพี่น้องเนี่ย เพิ่นบอกมันจะคุยยาก บาดคันหมกเทื่อหน้าก็สิใส่ข้าวเบื่อหน่อยละ นี่พี่น้อง ตัว โอ้ แซ่บ บ่ได้หมกใส่ใบมะอือเด้อพี่น้อง ใส่ใบตอง ว้า คันได้หมกใส่ใบมะอือนะ ว้าย เหลือแต่จาน กินฮอดใบมันใบมะอือ แซ่บดีพี่น้อง หมกหน่อไม้ <laughs> ว้า แซ่บดีพี่น้องเอ้ย เอา หมกหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้แซ่บอยู่ข้าวแลง ก่อนอื่นถิ่นอีสานขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็บ่มีแนวตอบแทนเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากคำว่าขอบคุณครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ